หูที่นี่มีป่าเยอะเลย ดูสิ มีบ้านร้างด้วย เฮ้ย เหมือนมีใครมองเราเลยอะ เฮ้ย ไม่มีหรอกนะ ถ้ามีอะก็คงเป็นผีไซเรนเฮดโกโกวานั่นแหละ เฮ้ย หนีแล้ว ว้าว
เด็กๆมาขึ้นรถนะก่อนเร็วเร็วทำยังไงดีเนี่ยไซเรนเฮดทำไมมาตามพวกหนูมาเนี่ยเห็นทีนายจะต้องขับรถชนมาแล้วล่ะ
วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่มันดีจังเลยเนาะ ใช่ เพราะเราได้ออกมาเที่ยวเล่นด้วย เธออยากไปเล่นชิงช้าตรงนั้นไหม อืม ไม่เอาอ่ะ เล่นบ่อยแล้วมันน่าเบื่อ งั้นเราจะเล่นอะไรกันดีอ่ะ ไปวิ่งเล่นในป่ามาที่เนี่ยมีป่าเยอะเลยนะ แต่ว่าได้ยินมาว่าป่าที่นี่น่ะ มีไซเรนเฮดด้วยนะ แต่ไม่ใช่ไซเรนเฮดธรรมดาด้วย เป็นไซเรนเฮดใส่ชุดโกโกวา นั่นแหละยิ่งดี ใส่ชุดโกโกวาด้วย ไปกันเถอะ เธอไม่กลัวเหรอ ไปกันเถอะ ไป หูที่นี่มีป่าเยอะเลย ดูสิ มีบ้านร้างด้วย เฮ้ย เหมือนมีใครมองเราเลยอะ เฮ้ย ไม่มีหรอกนะ ถ้ามีอะก็คงเป็นผีไซเรนเฮดโกโกวานั่นแหละ เธออย่ามาพูดให้ฉันกลัวนะใบหยก เฮ้ยฉันแค่ล้อเล่นน่ะ ปิ่นมุก ผีโกโกวา ฮะ เธอโกหกล้อเล่นฉันอีกแล้วล่ะสิ เฮ้ย หนีแล้ว ว้าว
เด็กๆมาขึ้นรถนะก่อนเร็วเร็ววิ่งเลยลูกวิ่งเลย วิ่งเลย
ช่วยหนูด้วย
ขึ้นรถขึ้นรถเร็วรถ ทำยังไงดีเนี่ยไซเรนเฮดทำไมมาตามพวกหนูมาเนี่ย
คุณน้า เราจะทำยังไงดีคะ เราหนีกันเถอะค่ะคุณน้า
ถ้าหนีน่ะไซเรนเฮดมันก็จะตามพวกเราเลยสิ เห็นทีนายจะต้องขับรถชนมาแล้วล่ะ
เอาอย่างนั้นจะดีเหรอคะคุณน้า
เอาเถอะหน้าไป
งั้นไปเลยค่ะ
เย้
เย้
พวกเราชนะแล้
พวกเราชนะแล้ว
ว เฮ้ยในที่สุดเราก็จัดการเปรตไซเรนเฮดโกโกวาได้แล้ว
ขอบคุณน้ามากค่ะที่ช่วยพวกหนูไว้
ต่อไปนี้อย่าไปเล่นในที่ที่มันอันตรายนะลูกนะเล่นแต่แถวชิงช้าเล่นแต่แถวบริเวณที่มีคนก็พอในป่าดงดิบนี่นะมันมีเปรตไซเรนเฮดโกโกวาด้วยน่ากลัวมาก
ต่อไปนี้พวกหนูจะไม่เล่นในที่ที่อันตราย และเล่นในที่ปลอดภัยแล้วค่ะ
อ่ะอ่ะไปกลับบ้านได้แล้วลูกไปไปไป
ขอบคุณค่ะนะ เหมือนเบียร์จริงๆเลยอะเบียร์ชินจัง อืม อ้าว นี่กินเบียร์ชินจังเหรอ ทำไมไม่แบ่งฉันเลยอะ ก็กินเบียร์น่ะสิพวก เบียร์น่ะไม่มีแอลกอฮอล์นะ เฮ้ย พูดอะไร ฉันเมาจริง เฮ้ย พูดมากอะ มาเว้ย มาเว้ย นี่ได้แก้วชินจังสองแก้วเลย เทผงลงไป โอ้ ดูฟองสิยังกับเบียร์จริงๆเลยอะ นี่ต่อไปก็ใส่น้ำแข็งจะได้สมจริง เหมือนเบียร์จริงๆเลยอะเบียร์ชินจัง อืม รสโคลาอร่อยนุ่มมาก อืม อ่า ใช่เริ่มมีอาการเมาแล้วแฮะ อ้าวใบหยก นี่เธอทำอะไรเนี่ย อ้าว นี่กินเบียร์ชินจังเหรอ ทำไมไม่แบ่งฉันเลยอ่ะ ก็กินเบียร์น่ะสิพวก เบียร์น่ะไม่มีแอลกอฮอล์นะ เธอแกล้งเมาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย พูดอะไร ฉันเมาจริง นี่เธอหลอนไปแล้วหรือไงใบหยก ก็บอกแล้วว่ามันดื่มไปอ่ะ ไม่เมาหรอก มันเป็นของเด็กอ่ะ เฮ้ย พูดมากอ่ะ นี่ฉันเจ็บนะใบหยก แต่มันไม่เจ็บเท่าพลังวัยรุ่นของฉันหรอกปิ่นมุก วัยรุ่นสายดื่มอ่ะ รู้จักเปล่า ใช่ อร่อยจังเว้ยเบียร์ชินจัง เฮ้ยใบหยก เธอจะไปไหนอ่ะ ไป มาเว้ย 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 เฮ้ยใบหยกทำอะไรเนี่ย เห็นไหมฉันเมาจริงปิ่นมุก หรือเธอไม่เชื่อ หรือเธอจะเอา หรือเธอจะเอาอ่ะปิ่นมุกฮะ
เฮ้ยเด็กๆเด็กเดี๋ยว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูก
คุณพ่อ ก็น้องน่ะสิคะ ดื่มเบียร์ชินจังแล้วหลอนน่ะ ดื่มเบียร์แล้วเบียวอ่ะ เบียวคนเมาอ่ะ
นั่นมันเบียร์ชินจังนี่นะมันไม่มีแอลกอฮอล์ลูกแล้วลูกทำพฤติกรรมแบบนี้ได้ยังไงลอกเลียนแบบผู้ใหญ่ที่เขาดื่มจนเมาแบบนี้มันไม่น่ารักนะลูกดูหนังดูสื่อเยอะเกินไปแล้วนะลูกนะเบียร์ชินจังน่ะมันเป็นเบียร์ของเด็กกินแล้วสดชื่นนะลูกนะครั้งหน้าใบหยกก็จะทำพฤติกรรมแบบนี้อีกนะคนอื่นเขามองมาเนี่ยมันดูไม่น่ารัก
ค่ะพ่อ ต่อไปหนูจะไม่ทำแล้วค่ะ จริงๆแล้วเบียร์ชินจังน่ะ อร่อยแถมไม่มีแอลกอฮอล์
ดีแล้วลูกนะ พากันไปดื่มเบียร์ชินจังต่อเลยลูก
ค่ะคุณพ่อ เอาเอานั่นพวกเด็กหน้าแก่นี่ปิ่นมุก
พวกเราเข้าบ้านกันเถอะ
Stupefy
เฮ้ยมอมมี่ นี่นายเป็นอะไรเนี่ย
ฮ่าฮ่าพวกนายอ่ะไม่มีพลังแบบพวกเราอะสิ ย่า
เฮ้ยพวกเธอทำอะไรเนี่ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ นักเวทฟันเหลือง เอ้ยฟันเหลืองเอ้ย
เอาเอานั่นพวกเด็กหน้าแก่นี่ปิ่นมุก
เฮ้ยบรรยากาศดีนะบอมบี้ ไม่ร้อนเลย
ใช่ใช่บรรยากาศแบบเนี้ย ต้องใส่เสื้อหนา
เรามีไม้กายสิทธิ์เราจะทำอะไรกับพวกเขาดีงั้นก็
ๆพวกเราเข้าบ้านกันเถอะ
Stupefy
เฮ้ยมอมมี่ นี่นายเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย นี่พวกเธอเป็นคนทำเหรอพวกนักเวท
ฮ่าฮ่าพวกนายอ่ะไม่มีพลังแบบพวกเราอะสิ ย่า
เฮ้ยพวกเธอทำอะไรเนี่ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
อ้าวก็พวกฉันเป็นพวกมีพลังพิเศษต้องรังแกคนที่อ่อนแอกว่าอยู่แล้ว นายอยากจะตายแบบอัตโนมัติไหม
เอ้ยไม่อย่าทำฉันนักเวทฟันเหลือง เอ้ยฟันเหลืองเอ้ย
นี่แกว่าฉันฟันเหลืองเหรอ
นี่ลูกเกิดอะไรขึ้นน่ะ
คุณแม
คุณแม่
่
นี่ลูกใช้พลังแกล้งคนอื่นอีกแล้วอย่างนั้นหรอ ถึงเราจะมีเวทมนต์เราไม่ควรเอาไปแกล้งคนอื่นนะรังแกคนอื่นแบบนี้มันไม่ดีนะลูก ควรเอาพลังไปใช้ในทางที่ดีมากกว่า อย่างเช่นพลังของแม่ที่สามารถทำให้คนอื่นเต้นได้ แม่ก็เอาไปใช้กับคนพิการให้เขาลุกขึ้นมาเต้นได้ คนที่นอนป่วยในห้อง ไอ ซี ยู แม่ก็ช่วยมาแล้ว ทั้งคนไข้และคุณหมอเต้นกันทั้งห้องเลย เห็นไหมพลังของเราควรใช้ในทางที่ถูกต้อง
ค่ะคุณแม่ พวกหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ พลังของหนูจะเอาไว้ช่วยคนค่ะ เอ้า
เฮ้ย หายแล้ว
แม่ขอยืมหน่อย นี่
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลยสนุกแน่นอนวู้ฮู้